พี่หนุ่มครับผมจะ รีเทนชั่น บ้าน รีเทนชั่น ก็คือการขอลดดอกเบี้ย นะสินเชื่อบ้านกับธนาคารเดิมนะโดยที่ไม่ต้องไปรีไฟแนนซ์ย้ายไปที่ไหน ผมจะ รีเทนชั่น บ้านผมต้องเตรียมเอกสารอะไรไปธนาคารหรือเข้าไปติดต่อทางธนาคารได้เลยครับผมผ่อนมาห้าปีแล้วครับขอบคุณครับ เตรียมอย่างนี้พี่อยากให้วราวุธเตรียม สัญญาครับ นะเช็คข้อมูลในสัญญาอีกสักนิดนึง นะเพราะว่าตอนนี้เราท่องกันหมดเลยสามปีขอลดดอกเบี้ยสามปีขอรีไฟแนนซ์วราวุธครับเปิดสัญญาซื้อบ้านของเรานะที่กู้ซื้อบ้านกับธนาคารนะวราวุธเปิดไปหน้าด้านหลังหน่อย มันจะมีหัวข้อหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของการไถ่ถอนจำนอง โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง ไถ่ถอนจำนอง นะครับอันนั้นเนี่ยมันจะมีการพูดถึงข้อกำหนดนิดนึงว่าเงื่อนไขที่จะให้เราไถ่ถอนจำนองก็คือเคลียร์นะโปะหนี้หรือรีไฟแนนซ์โดยที่ไม่ต้องเสีย ค่าปรับนะ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันระบุไว้กี่ปี นะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูปุ๊บปรากฏว่าในนั้นเขียนว่าถ้าไถ่ถอนก่อนสามปีจะมีค่าปรับความหมายคืออะไร ถ้ามันเกินสามปีเราก็สามารถไปพูดคุยเรื่องของการขอลดดอกเบี้ยได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นต้องไปเช็คในสัญญาแล้วดูหน้านี้ว่าด้วยเรื่องการไถ่ถอนจำนอง ถ้าในนั้นบอกว่าห้าปีซึ่งพี่ว่าห้าปีนี่ก็นานพอสมควรนะนะก็น่าจะรีเทนชั่นได้นะครับพอไปถึงปุ๊บเราก็บอกเขาเลยว่าเนี่ยอัตราดอกเบี้ยผมลอยตัวมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะแล้วผมก็อยากจะได้ดอกเบี้ยที่ต่ำกว่านี้นะครับแบงก์มีนโยบายไหมเพราะว่าถ้าไม่มีนโยบายเนี่ยผมว่าจะย้ายไปแบงก์อื่นที่ดอกเบี้ยต่ำกว่า พูดแบบนี้ไม่ได้ขู่เขานะ แต่ว่าอันเนี้ยคือแต่ก่อนนะเวลาพี่ตอบคำถามแบบเนี้ยพี่ก็จะพูดธรรมดาก็เดินเข้าไปแบงก์คุยกับเขาเลยเดี๋ยวนี้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ต้องบอกสคริปต์น้องนิดนึงนะเพราะฉะนั้นบอกไปเลยบอกว่าเออโทษนะฮะห้าปีแล้วเนี่ยนะผมดอกเบี้ยลอยตัวอยู่เป็น M เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะไปสักนิดนึงลดดอกเบี้ยได้ไหมครับนะฮะลดดอกเบี้ยให้ผมสักสองปีสามปีใช่ไหมฮะถ้าไม่ไม่ได้ผมคงต้องย้ายไปแบงก์อื่นนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยตอนนี้แพงเหลือเกิน ถ้าเรามีประวัติดี ผ่อนดีผ่อนตรงนะฮะก็พูดกับเขาไปแบบนี้ พูดเขาไปแบบนี้นะครับเออโอเคไหมเพราะฉะนั้นเราประวัติดีอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเราก็เราก็รีไฟแนนซ์ไปที่อื่นได้นะถ้าคุณไม่ช่วยเราเราก็อยากจะได้ดอกเบี้ยที่ถูก นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ธนาคารก็อาจจะพิจารณาให้เราได้ประวัติดีส่งดีส่งตรงนะอ่ะแทนที่จะปล่อยเขาไปรีไฟแนนซ์ไปที่อื่นใช่ไหม กินเพื่อนน้อยลงหน่อย นะ <laughs> กินเราน้อยลงหน่อยดีกว่าปล่อยให้เพื่อนเอาไปกิน ใช่ไหมอ่ะเขาก็ทำเรื่องลดดอกเบี้ยให้ วิธีการลดดอกเบี้ยเขาก็จะทำเป็นเขาเรียกว่า จดหมายนะฮะแนบเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งฉบับเป็นคู่สัญญาให้เราเซ็นสองใบ แล้วก็ให้เราเอากลับบ้านไปใบหนึ่งไอ้ใบนั้นน่ะที่เขาลดดอกเบี้ยให้อีกสามปีก็เอาวันเนี้ยแนบท้ายสัญญาเดิมนะครับก็แม็กรวมเก็บกันไว้นะฮะก็อีกสามปีดอกเบี้ยลอย <laughs> ก็กลับมาเจอกันใหม่ นะก็อธิบายละเอียดแบบเนี้ย เนอะอ่ะเอาลองไปใช้กันดูลองไปใช้กันดูนะครับ